มาดูข้อนี้กันนะครับ เป็นมสองเล่มหนึ่งนะ หน้าเก้าสิบนะครับ แบบฝึกหัดที่ สองจุดสี่ กไก่นะข้อหนึ่งใหญ่เขาบอกว่า จงหา รากที่สามของจำนวนต่อไปนี้นะตอนนี้เรากำลังทำมาถึงข้อที่ สองย่อยนะก็คือจงหารากที่สามของสี่สิบนั่นเองนะ นักเรียนก็ต้องคิดว่าเอ๊ะอะไรกำลังสามนะอะไรกำลังสามอะไรคือ x ไง กำลังสามเท่ากับ สี่สิบ นะครับ อะไรกำลังสามได้สี่สิบ <coughs> ก็คือคำอ่านอ่าอ่านว่านะ x เป็นรากที่สามของสี่สิบ คืออ่านวนเลย x เป็นรากที่สามของสี่สิบเห็นลูกศรไหม เออ เราอ่านตามเลย x เป็นรากที่สามของสี่สิบ คือพูดง่ายๆเลยเราให้เราไปเขียนสมการขึ้นมานั่นเองนะ พอเขียนสมการปุ๊บนี่ก็แก้นะ แก้หาคำตอบคือหา x เข้าใจปะ นี่เรามาคิดดูสิว่าเอ๊ะอะไรกำลังสามได้สี่สิบมันมีไหมอ่ะลองมาไล่ดูก็ได้อ่ะไล่พร้อมครูเลยนะครับ หนึ่งกำลังสามได้เท่าไหร่หนึ่ง สองกำลังสามได้เท่าไหร่แปด สามกำลังสามได้เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ด สี่กำลังสามได้เท่าไหร่หกสิบสี่อุ้ยมันเกิน คือมันสี่สิบไง แสดงว่าไอ้ค่าตรงเนี้ย มันอยู่ระหว่างนี้ใช่ไหม คือถ้าตอบแบบ ตอบเล่นๆนะนะตอบแบบไม่คิดแล้วมาก็คือระหว่างสามกับสี่ประมาณสามกว่า แต่ว่าเวลาเขาตอบเนี่ยเขาไม่ตอบเป็นทศนิยมกันนะ แล้วตอบติดรูทแต่เรามั่นใจเลยว่าค่า x ตัวเนี้ยจะต้องอยู่ระหว่างสามกับสี่แน่ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ยกกำลังสามแล้วได้สี่สิบระหว่างสามกับสี่ แต่ว่าที่การเขียนเนี่ยนะครับเขาจะเขียนแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะ x จะเท่ากับ คือถ้าเราตอบสามกว่าหรือสามจุด xx อะไรหรือสามกว่ามันน่าเกลียดเขาไม่ค่อยตอบกัน หรือสามกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ดี จริงๆแล้วค่ามันเป็นแบบนั้นนะ สามกว่านะครับสามกว่า แต่เราไม่จะตอบนี้เราจะตอบแบบเป็นรูปแบบนะ ก็คือทำอย่างนี้นะครับ ให้เขียนนะ ให้เขียน รากที่สามแล้วก็ นี่ เป็นฟอร์แมตหรือเป็นรูปแบบนะ แล้วก็สี่สิบนี่เขียนอย่างนี้ คือเอา เอาสามตัวนี้ที่เป็นเลขชี้กำลังของสมการเนี่ยมาเป็นรากที่ตรงนี้ แล้วเอาสี่สิบเนี่ยซึ่งตัวที่เป็น ตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายเท่ากับมาใส่ในรูท มองรูทเป็นหลังคาบ้านก็ได้ เข้าใจไหมแล้วก็สี่สิบเนี่ยเข้ามายัดในรูท แค่นี้เอง นะ ก็คืออ่านว่า รากที่สามของสี่สิบนี่คำอ่านเนี่ยนะรากที่สามของสี่สิบ ออกมาเป็นค่าบวกเท่านั้น นะไม่ต้องใส่บวกลบนะหรือไม่ต้องใส่ คำตอบที่เป็นลบด้วยไม่เอาไม่เอาเอาบวกเฉยๆเฉยๆเพราะว่าคำตอบเนี่ย มันจะสอดของเครื่องหมายเนี่ยมันจะเหมือนกัน นี่เข้าใจไหม ค่างี้เป็นไร สี่สิบเป็นเครื่องหมายบวกลบบวกเออคำตอบมันก็เป็นบวกด้วย อย่างเงี้ยแต่ถ้าตรงนี้มันเป็นลบสมมุตินะตรงนี้ก็จะเป็นลบด้วยเครื่องหมายมันจะเลียนแบบกัน เพราะคำตอบรากที่รากที่สามจึงมีรากเดียวคือรากที่เป็นบวกหรือเป็นที่รากที่เป็นลบเท่านั้นอย่างใดอย่างหนึ่ง เข้าใจไหมครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะก็ตอบแบบนี้ โอเค ครูตีกรอบไปนิดนึงครับ นี่เป็นคำตอบนะ ปึ๊บอ่าเป็นคำตอบนะครับ ก็ตอบแบบนี้เลยนะ ก็คือรากที่สามของสี่สิบก็คือตัวนี้แหละตัวนี้แหละที่ครู ตีกรอบไฮไลท์ไว้นี่แหละนะครับโอเคครับสวัสดีครับ